สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะ ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตัง โลกสา ติ สมในสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แด่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบัน ลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตัดไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มิลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไทย สารแด่โลกัย และเกิดวิบูลย์พูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอนง อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่พระสรา พบทรงคุณา นุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกวิรัตใส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูญ
คันเฮ็ดบุญอยากม่วนสนุกสนานซื่อๆมันก็ได้แต่ความม่วนความสนุกสนาน เออนี่คันเฮาตั้งเป้าหมายไว้จังซั่น ตัวบุญมันไม่ได้ คันตั้งเป้าหมายการทำบุญว่าโอ้ยเพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดไปซั่นละเออเพิ่นว่าให้เฮ็ดก็เฮ็ดไปซั่นละโดยไม่มองถึงจุดหมายหรือว่าความหมายของการทำบุญว่าทำแล้วเราได้อะไรทำแล้วทำเพื่ออะไร คันเฮ็ดจังซั่นบัดนี้มันก็บ่เกิดผลเออเพิ่นพาเฮ็ดไหม เออเพิ่นว่าให้เฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่เออเพิ่นว่าให้เฮ็ดก็เฮ็ดนำเพิ่นซะดิ เออเพิ่นนี่มันไผล่ะเพิ่นนี่พ่อใหญ่จา เออเพิ่นว่าเพิ่นว่านี่แหมเออ เออเว้าหยังขึ้นก็เพิ่นว่าแหมซะดิเออแม่นไผล่ะเพิ่นนี่ซะดิ เออเพิ่นเนี่ยหมายถึงคนผู้รู้อีแม่ เออคำว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าเนี่ยก็คือถ้าจะพูดทางภาษาสามัญภาษาที่มันเป็นทางการก็คือบัณฑิตหรือผู้รู้ก่อนเรา เออเพิ่นฮู้มาก่อนเฮาบัดเนี่ยเพิ่นก็พาเฮาเฮ็ดเออแนวที่มันถือมันควรทำให้มันมีเป้าหมายเนี่ยคำว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าเนี่ยคันเฮาฮู้จักว่าเออเพิ่นว่าเนี่ยคือเพื่อฮู้ เพิ่นเฮ็ดมาก่อนแล้วเพิ่นฮู้จักว่าอันนี้มันถือตัว อันนี้มันบ่ถือตัวอันนี้มันเฮ็ดไปแล้วมันมีปัญหาตัวว่าซั่นนั่นล่ะคือคือว่าเพิ่นว่า คันเพิ่นเฮ็ดแล้วบัดนี้เพิ่นพาเฮ็ดเนี่ยอาตมาเชื่อว่าผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่ผู้เพิ่นพาเฮ็ดมาเนี่ยรับรองว่าบ่พาย่างทางผิดแท้ๆอันนี้อาตมาเชื่อว่าจั่งซั้น เออผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่เพิ่นพาเฮาเฮ็ดมาเนี่ย เพิ่นก็พาเฮ็ดแต่แนวดีๆเฮ็ดตั้งแต่แนวถูกแนวควรแท่งเฮ็ดตั้งแต่แนวอ่าเป็นไปตามฮีตตามข้องประเพณีอันนี้ล่ะเพิ่นว่ามันอยู่หม้องนี้แม่ เออเพิ่นว่ามันอยู่หม้องนี้ เออคันบ่แม่นโอ้ยเพิ่นว่าจั่งซั้นก็ไปเฮ็ดนำเพิ่นโลดเพิ่นว่าจั่งซี้ก็เฮ็ดนำเพิ่นโลดโอ้ยผู้ตายเรามักเหล้าหลายทุนเอาเหล้าไปถวายหลวงพ่อจักสองลังเนี่ยว่าซั่นเพิ่นว่าจังซั่นนี่มันจังได้บุญว่าซั่น ว้ายหลวงพ่อก็สิเมาตีกันครับวัดอยู่เพิ่นแล้ว เออมันสิได้บ่ล่ะบุญบัดเนี่ย เออคันเพิ่นว่าถวายหยังผู้คันผู้ตายมักหยังอ่ะบ่เอาไปถวายเพิ่นว่าได้กินเด้ว่าซั่น เนี่ยคันว่าจังซั่นบักลาบงัวก็ลาบงัวมาถวายหลวงพ่อเออจังซี่พ่อสิได้กินอยู่ดอก หลวงพ่อก็สิมักๆแน่อยู่ เออแต่ว่าสิ่งยืนที่มันไม่ควรเออสิ่งที่มันบ่ควร เออขันเพิ่นมักปานใดก็ตามแล้วก็อย่าเราไปถวายเออขันอยากให้เพิ่นกิน เออกะแนวมันบ่ดีก็เอามันผ่านไปแล้วเออกินแต่ตอนบ่ทันตายเด้อบักหลาเอ้ยว่าซั่นตายไปแล้วก็กินแต่บุญเด้อว่าซั่นก็ว่าไปซั่นก็ได้ดอก เออเอาแนวที่เหมาะที่ควรนั่นก็คือมีเป้าหมาย อีกอันสุดท้ายเป้าหมายที่การทำบุญเนี่ย คือหวังอยากจะได้บุญเออหวังอยากสิได้บุญ เออได้บุญเกิดขึ้นกับไผประเด็นหนึ่งได้ให้แก่ผู้วายชน สองได้ให้กับผู้ยังมีชีวิตอยู่ผู้กระทำเนี่ยคันเฮาตั้งเป้าหมายว่าเอออีพ่ออีแม่พาเพิ่นเฮ็ดเอาหลังจาก เผาสรีระร่างเพิ่นแล้วเฮาก็มาทำบุญตักบาตรหยาดน้ำไปให้เพิ่นนี่ล่ะเป้าหมายเออแนวที่ เออเพิ่นสิได้ก็คือมีตั้งแต่บุญตั้งกุศลมีตั้งแต่ทานแต่ศีลภาวนาว่าซั่นถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้อย่างนี้เราก็หมายความว่าเรารู้ในสิ่งที่เราทำคันเฮาว่าสิ่งที่เฮาทำเนี่ยเป้าหมายเฮาตั้งไว้แล้วเนี่ยเราก็ทำให้มันบรรลุเป้าหมายหรือบรรลุวัตถุประสงค์ ให้สำเร็จเออคือเมื่อวานมือเออเมื่อวานนี่ล่ะผู้สำเร็จก็หลายอยู่ดิ <laughs> เออผู้สำเร็จเฮ้ยกูว่าแล้วกูว่าแล้วเพราะว่านี่เออปัญญาผู้ที่ซื้ออันเบิดอันเบิดเพราะว่านี่เออจังสี่เป็นต้นมันมีเป้าหมายแต่มันมีอุปสรรคในการสกัดกั้น เออเออมันมีเป้าหมายแหละแต่ว่ามันมีอุปสรรคสกัดกั้นมันก็ไม่บรรลุเป้าหมายเช่นเดียวกันเออเฮ็ดบุญคือกันในแม่ มาเฮ็ดบุญกันมีเป้าหมายแล้วปะเนี่ย คันมีแนวมีแนวมาสกัดกั้นเนี่ย มันกะวัตถุประสงค์ที่เฮาตั้งไว้มันก็ไม่สำเร็จเช่นเดียวกันฉะนั้นเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องให้สำเร็จทุกครั้ง แต่ให้ใช้ความพยายาม พยายามในการเฮ็ดว่าเออเฮาตั้งเป้าหมายมาแล้วเฮาก็สิเฮ็ดเท่าที่เฮาเฮ็ดได้ เออร่างกายเราเฮ็ดได้หรือว่ากำลังที่เฮาเฮ็ดได้บ่แม่นว่าตั้งเป้าหมายไว้หลายๆโอ้ยกูต้องเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ว่าซั่นมันก็เกินไปจังซั่นก็ได้ เออกูเสียรางวัลที่หนึ่งก็น่ามืออื่นมือฮื้อนี่ว่าซั่นเออมันก็เกินไปแต่ว่าก็มีอยู่ดิหลวงตาถินนี่สิบงวดต่อแล้ว เออตั้งแต่ถือมาอยู่เนี่ยแต่ว่าหมู่กินไปบ่นับบัดนี้ <laughs> เออเป้าหมายมันมีต่างกันนี่แม่วัตถุประสงค์ฉะนั้นเนี่ย เราทำอะไรก็ช่างเราตั้งเป้าหมายเอาไว้อย่างน้อยๆมันก็เป็นแรงผลักดัน แรงผลักดันให้เฮามีความมุมานะ ในการกระทำ เออในการกระทำอย่างเฮ็ดบุญจังซี่ เออตั้งเป้าหมายเอ้าตายก็ตายทีเดียวท่านละคนบ่กลับมาตายหมดสามเที่ยแล้วว่าซั่นเฮ็ดให้เล่าซะว่าซั่น ตั้งไว้จังซั่นเป้าหมายเรามีแล้วเราก็ทำเนี่ยอย่างนิมนต์พระเจ้าประสงค์มาเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็อีกไม่นานก็จะถวายสังฆทาน เออศีลเนี่ยรักษาแล้วทานยังกำลังจะเริ่มทำขณะนี้กำลังเจริญภาวนาอยู่ฉะนั้นเนี่ยเจตนาในทางพระพุทธศาสนาอยู่สามมีอยู่สามประการในการกระทำเออบ่ว่าสิเฮ็ดบุญหรือว่าสิเฮ็ดหยังก็ตามเนี่ยถ้าเราตั้งเป้าหมายตั้งเจตนาไว้เนี่ยเป็นว่าปุพพเจตนา เออก่อนเฮาสิเฮ็ดเนี่ยเฮาตั้งเป้าหมายเอาไว้เนี่ยถูกต้องแล้วประการที่หนึ่ง ก่อนเฮาสิเฮ็ดเนี่ยจังสิเฮ็ดบุญคือกันคันสิเฮ็ดบุญมันก็ต้องเตรียมบัดนี้เตรียมหยังแน่บัดนี้เตรียมกำลังทรัพย์เตรียมกำลังกายเตรียมกำลังคน เตรียมกำลังสถานที่แล้วเตรียมไว้เนี่ยบุพพเจตนาก่อนทำเราเตรียมให้มันพร้อม เออมีก่อนก่อนเฮาสิเฮ็ดเนี่ยเฮาเตรียมไว้พร้อมเบิด คันคณะเฮ็ดมันจังบ่วุ่นวายแหมจังนี่เห็นบ่เฮาเตรียมไว้มันบ่ได้วุ่นวายบ่ได้เป็นบโลกโจเกกเดี๋ยวก็ ควักกันแจนั่นเดี๋ยวก็ควักกันแจนี่นั่นความไม่พร้อมมันเกิดขึ้นมันก็มีมาอย่างนั้น บุพเจตนาเราตั้งใจเอาไว้ก่อนสองบัดเนี่ยมุญจยะเจตนาขณะที่เราทำเนี่ยเราก็พร้อมหรือภูมิใจในสิ่งที่เราทำคันเฮาตั้งใจไว้ก่อนเหรออีแม่อย่างน้อยๆขณะที่เราทำเนี่ยหนึ่งความพร้อมมันมี เออส่วนบาปัญหาเฉพาะหน้ามันอาจสิเกิดมีอยู่สมองนั่นละเออปัญหาเฉพาะหน้าคือหยังก็หมายถึงว่าคอลอแคเลอาจสิว่าพร้อมในขณะที่เฮาเฮ็ดเนี่ยเราก็ยังดีที่เราได้เตรียมเอาไว้ แต่ว่าคันบ่เตรียมบัดเนี่ยโอ้ยจะเป็นหยังละบัดเนี่ย เออเอิ้นกันพระกันสวดมนต์แม่ออกก็เอิ้นกันจังซั่นจังสิเป็นต้นอันนั้นคือไม่เตรียม ถ้าเราเตรียมแล้วเนี่ยในขณะที่เราทำเนี่ยเราก็พร้อมในเมื่อพร้อมเนี่ยมันก็การทำมันก็ราบรื่น มันก็เป็นไปตามขั้นตามตอนตาม อ่าคณะเวลาเราทำเนี่ย มุญจยะเจตนา ขณะทำเนี่ยเราก็พร้อมเราก็ภูมิใจ ดีใจ สุดท้ายอัปปรเจตนา หลังเราทำแล้วเนี่ย เราก็ดีใจอิ่มใจอิ่มเอิบใจหมายความว่าจังไหนปะเนี่ยบ่ว่าตั้งแต่เฮ็ดบุญได้แม่เฮ็ดหยังคือกันคันตั้งใจไปเฮ็ดแล้วนี่ความสำเร็จมันเกิดขึ้น เออความสำเร็จมันเกิดขึ้นมันก็ภาคภูมิใจตัวไปเลยโอ้กูเฮ็ดได้แล้วสำเร็จแล้วเนี่ยย้อนมือย้อนตีนของกูเองเนี่ยความภูมิใจความดีใจความอิ่มใจอิ่มเอิบใจในสิ่งที่ตนได้ทำแล้วเนี่ยเนี่ย